ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 489 ตอน จ้างให้นั่งเครื่องมาตีคำใบ้หลวงปู่สวง ต่อจากคลิปที่แล้ว เจ๊ติ๋วเอาพวงมาลัยมาขอขมาหลวงปู่ หลวงปู่รับพวงมาลัยมา แล้วโยนใส่หน้าเจ๊ติ๋ว เจ๊ติ๋วรู้ทันทีเลยว่า เลขจะออกอะไร จนรุ่งเช้า หลวงปู่มาเขียนรูปช้างตัวใหญ่ที่ข้างฝาของบ้านเสี่ยอิน เจ๊ติ๋วรู้เลยว่าหลวงปู่มาย้ำ เมื่อวานที่หลวงปู่โยนพวงมาลัยใส่หน้าและวันนี้เป็นรูปช้างกับลูกโป่งหรือเลขศูนย์ เจ๊ติ๋วจะตีเลขอะไรให้กับเสี่ยอิน เรามาฟังกันพร้อมๆกันครับ อย่างนี้เจ๊ติ๋วจะตียังไงอะโยนใส่หน้าเนี่ยพวงมาลัยอะ
ไม่ได้ตีไม่ได้ตีเลยมันรู้เลย
อ้าว
มันรู้เลยไม่ต้องไปตีเลยรู้เดี๋ยวนั้นเลยสามตัว
เลอ
เพราะท่านให้ ท่านให้ท่านให้เข้าใจไหม ท่านเป็นคนให้ให้มึงรู้
อื
กูให้อะไรนี่พวงมาลัยพวงเดียวกูให้ตัวไหนมึงเพราะท่านเป็นคนอนุญาตทุกอย่างแล้วทำไมเราต้องไปคิดล่ะไม่ต้องไปคิดเลยเพราะมันโดนมาแค่นั้นก็สามตัวขึ้นมาเลย
ม อืม อืม
ในสมองเรารู้เลยเราก็บอกเขาเขาไม่เชื่อพอนี้ตกเย็นมาแล้วพรุ่งนี้หวยจะออกใช่ไหมพรุ่งนี้หวยจะออกพอตกเย็นมา
อืม
ท่านก็ลุกขึ้นมาแต่เช้าเลยผนังบ้านมันผนังปูนอ่ะท่านลุกขึ้นมาวาดช้างตัวใหญ่เบ้อเลยมาย้ำลูกสาวอีกทีหนึ่งใช่ไหมช้างตัวใหญ่เบ้อว่าช้างตัวใหญ่เบ้อ
อืม อืม
ทีเล็กก็ภาษาเขมรเขาว่าตำไร
อืม
ช้างน่ะคือตำไร
ทำไร
ทีนี้ก็มาเขียนเลขศูนย์ตัวใหญ่เท่าลูกโป่งใส่หัวช้างน่ะ
อืม
ช้างคืออะไรตำไร ช้างมันตัวใหญ่ใช่ไหม
อืม
คือเลข9ใช่ไหมท่านมาย้ำน่ะ
อืม
เรารู้แล้ววันนั้นท่านรู้พวงมาลัยพวงเดียวเราก็รู้แล้ว เอานี่ปากกามุ้ยแค่นั้นแปลได้แล้ว
อืม
ปากกาคือดอกไม้เข้าใจไหมปากกาก็9ใช่ไหม
อืม อืม
มันกลมๆใช่ไหม
อืม ศูนย์
พวงมาลัยมันกลมๆใช่ไหมพวงมาลัยดอกพุธอ่ะ
เออ เออ
กองอะไรมือดอกพุธกลมๆใช่ไหม
อืม
เอานี่ปากกาก็9ใช่ไหม
อ่า
แล้ว1พวงใช่ไหม
901
ไม่
ฮะ
ให้แปลไปนั้นยังแปลไม่ได้ไม่ใช่
เหรอ
019ทีนี้ตำไรเขียนช้างก็เข้าแล้วช้างมันตัวใหญ่
เออ อืม อืม
เลข0บนหัวช้างใช่ไหม
อืมอืม
อะไรมันก็เป็น019หมด019หมดท่านย้ำมาให้ลูกไง
อืม
ทีนี้บอกเสียอินมันไปซื้อหวยมาแล้วมันไม่เชื่อมันหาว่าเราขี้คุยมั้งเพราะว่าพวงมาลัยพวงเดียวมึงมาบอกกู3ตัวเรื่องอะไรมันซื้อหวยทีหนึ่ง 3-4 แสนนะคิดดู
เหรอ
ยาวเป็นเบ้าเลยเอามาให้เราดูแล้วก็บอก เราก็พูดจาเป็นคนพูดจาอย่างนี้เลยห้วนห้วนไหนเอามาดูซิเสียอิน มันก็เอาแบะเอาใบหวยมันมาให้ดูมันซื้อแล้ววันที่16เช้ามามันซื้อแล้ว ก็โยนใส่หน้ามาเลยไม่กลัวไม่สนไม่กลัวหน้าไหนก็ไม่กลัวเลย
อืม
โยนใส่หน้าเลยไม่ถูกก็บอกงี้เลยแต่ข้อมันไม่ถูกก็บอกงี้เนี่ย
อืม
ตัวที่จะถูกคือตัวนี้บอกงี้เลย019มันได้ยินเป็น
อืม
091มันไปซื้อมันถูกโต๊ด รู้ไหม มันซื้อกี่แสนไม่รู้จนถูกโต๊ดมันได้เงินเสียไป300,000
อืม
400,000เพราะมันคืนแล้วมีกำไรนิดหน่อย
อืม
คนอื่นก็ได้ยิน019หมดทุกคนเขาถูกกันห้าคนละ50-60 ล้านไอ้วันลบที่ไปด้วยก็ถูก 3-4 ล้านขับรถ ไอ้ รถยนต์มันยี่ห้ออะไรซีวิกฮอนด้าซีวิกสีเงิน
อื ม
มันจะเปลี่ยนคันใหม่เต็มเต็มพี่รู้เต็ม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 มึงเท่าไหร่3 ล้านช่วยก็บอกงี้เลยแค่3 ล้านบอกเต็มเต็มบอกงี้เลยถูกทั้ง3 ตัว 2 ตัวถูก3 ตัว 2 ตัวมันบอกมันก็จะขับรถคันนั้นรถมันยังใหม่อยู่เอามาถวายเอามาให้พี่ติ๋วคันนี้แล้วผมจะไปออกคันใหม่กูไม่เอาคือไม่เอาของใครแม้แต่บาทแต่ซื้อไม่ได้นะ
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะเขาซื้อทองซื้ออะไรกันคนละบาท2 บาทอึกกระทึก คือโคมมาถวายทีนี้
อืม
เราบอกว่าถ้าจะให้เอาบอกอุเซยินมันให้ถ้าจะให้ฉันเอาเงินคุณเนี่ยบอกเอาอย่างนี้ พระประธาน1 ชุด หน้าตัก28 นิ้ว ครบชุดนะ ให้ได้ไหมล่ะ
อืม
ไม่ต้องพูดเรื่องเงินบาทหนึ่งไม่รับของใครแต่ถ้าให้พระประธาน1 ชุดเพราะจะเอามาให้วัดบ้านธาตุเขาขอมาใช่ไหมเรารับปากเขาแล้วว่าจะให้
เออ
นั่นแหละ
อืม
คือเป็นคนอย่างนี้ใครจะให้เงินถือว่าดูถูกทันทีเลยบักเชียอินมันให้ค่าเครื่องบินค่าอะไรต่อค่าอะไรยังจิกตามาเลย
อืม
มันบอกมันจะจ่ายหมดเลยค่าเครื่องบินให้พี่ติ๋วมาอย่างนั้นอย่างนี้ เราบอกมาด้วยใจมาทำอะไรแล้วแต่ไม่มีการคำว่าเป็นคนแบบนี้คนพูดไม่เพราะและไม่เอาของใครไม่รับเงินใครมีแต่แจก
อืม
ให้รับเงินคนยังไม่เคยรับเลยมีแต่แจกแจกลูกเดียว แจกไปไหนก็แจกเพราะพ่อพาทำนะพ่อสวงพาทำชีวิตนี้ถึงบอกว่าเท่าทุกวันนี้ยังทำแจกอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละพอถูกหวยมาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือหรอกทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นนี่หลวงปู่สวงกับองค์นี้ก็กำลังโทรมาแล้ว
อืม
กำลังทำแจกเขานี่
อืม
นั่นแหละ เสร็จแล้วก็019พอหวยออกมา019โอ้โห ไม่ต้องกลับบอกว่าไม่ต้องกลับบอกเสียอิน มันไปได้ยินแล้ว091ที่ดูมันไม่เชื่อไงมันไม่เชื่อมันก็เลยถูกโต๊ดกี่แสนไม่รู้เนี่ยมันก็เลยได้กำไรนิดหน่อยมันก็ให้พระมาหน้าตัก28
อืม
นิ้วครบชุดนั่นแหละเราก็ได้แต่พระมาแจกเขามาถวายวัด
อืม
นี่บรรทัดศรีสะเกษนี่
อืม
คือเราไม่เอาของใครไม่แต่ค่าเครื่องบินเราก็ไม่เคยเอาของใครไม่เคยเอาเงินใครทำอะไรก็ทำด้วยใจ
เจ๊ติ๋วเป็นคนที่มุ่งมั่น ไม่คิดอยากจะได้สิ่งของของใคร ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินเท่านั้น
ว่ากูเตะเลยไอ้ตรงเจ้าของหัวยายเน็ตนั่น
<laughs>
อย่าให้กูโกรธถ้ากูโกรธเราก็โดนเตะไอ้หนูนี่ไอ้หนูก็เหมือนกันมันพาเพื่อนมันมาปีมีนาที่ผ่านมานี่
อืม
มาใช่ดีๆก่อนกลับไอ้หนูหันก้นมาเตะไป3 ครั้งไม่น่าเราไอ้หนูมันโอ๊ยบอกไม่น่าเชื่อเลย
อืม อภินิหารกับหลวงปู่ที่ว่าเอ๊ะเห็นบอกใครเล่าบอกว่าบางทีท่านก็ปีนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้ปีนต้นไม้
ปีน คนแบบพงมะพร้าวอ่ะ
จะเล่าให้ฟังไม่ใช่ ไอ้ปีนต้นมะพร้าวเราไม่เห็นหรอกแต่ไอ้ปีนอย่างนี้จะเล่าให้ฟังอีกเคสหนึ่ง
เหรอ อืม
ท่านไม่สบายนอนป่วยเดินไม่ได้อยู่ทีนี้เราเข้าก็มาตามไอ้เราก็ไปหาปุ๊บ
อืม
งวดนั้นมันออก162
อ๋อเขามาตามว่าหลวงปู่ไม่สบายเหรอหรือไง
ถ้าหลวงปู่นอนไม่สบายปุ๊บนี่เขาจะต้องมาตามเพราะท่านไม่ลุกไม่อันเนี้ย ท่านก็ พอเห็นเราไปท่านก็ลุกท่านก็ลุกคนนี้ อ้าวพอลุกปุ๊บก็พากันเข้าป่าเนาะ พากันเข้าป่าทั้งที่เดินก็ย่องก็แย่งไม่ได้เนี่ยเข้าป่าก็ไปนั่งอยู่ต้นกระบกไปนั่งอยู่ต้นกระบก ทีนี้ก็พวกผู้ชายมันก็สูบบุหรี่กันคุยกันเจียวเจ้าเจียวเจ้าเราก็หาลูกกระบอกจะมาผ่าให้พ่อกินก็ไม่มีไปกับเพื่อน2 คน
ลูกจะบอกเป็นยังไงอ่ะกินได้เหรอ
ใน ป่า ไอ้ลูกจะบกไงที่เขาผ่าขายตลาดนะไม่คุณอยู่กรุงเทพมันไม่รู้เลยลูกจะบกเขาขายทำตลาด
ลูกตาลหรือลูกจะบอกลูกอะไร
อ๋อลูกจะบกไม่รู้แล้วไปวันหลังค่อยรู้เสร็จแล้ว
เหรอ อืมอืม
เป็นไงทีนี้ก็ อยู่ดีๆพวกนั้นคือจะมนสะกดไว้ไม่ให้ตามไงไม่ให้พวกผู้ชายตามทั้งที่เขาจะต้องตามไม่ตามคุยกันเฉยแล้วก็สะกิดเพื่อนที่ไปด้วยเพื่อนผู้หญิงที่ไปด้วยไปไปไปหลวงปู่จะให้หวยแล้วอย่างนี้
อืม อืม
มันมีต้นไม้ ต้นพันชาติ ต้นใหญ่
อืม
มันตายแล้วมันล้มนะ
อืม
มันล้มมันตายแล้วต้นใหญ่เลยมันก็แตกกาบไอ้ที่เป็นสะเก็ดเนาะ
อื ม
ท่านก็ไปปีนขึ้นพ่อไปปีนทำไมเดี๋ยวพ่อตกอย่าไปปีนมันจะตกก็ปีนขึ้นไปนั่งอยู่ต้นไม้ที่มันนอนเอ็นตามป่าน่ะ ก็นั่งจะคออยู่บน ต้นไม้ทีนี้ เราก็รู้เลยว่าพ่อจะให้หวยถึงมาให้พวกนั้นรู้เลยพวกนั้นไม่กระดิกเลยนะมนต์สะกดไม่กระดิกไม่ตามสักคนเลยมีแต่เราสองคนมา ทีนี้ท่านก็แกะกาบไม้เนี่ยแกะกาบที่มันแตกแกะกาบไม้ แล้วก็มาวางครั้งแรกวางปุ๊บครั้งแรก6 กาบ
อืม
6 กาบ ทีนี้ แกะอีก ครั้งที่สองแกะอีกแกะมาวางอีก ก็เป็นสองเอาแกะอีก2 กาบ วาง6ก็มาวาง2ธรรมดาเราจะเขียนหลักสิบก่อนใช่เขียนหลักหน่วยใช่ไหม เขียนหวยน่ะเราต้องเขียนหลักสิบใช่ไหม สมมติเราจะซื้อ62เราต้องเขียน6ขึ้นก่อนใช่ไหม หลักสิบน่ะแต่นี้ท่านวาง6หลักหน่วยใช่ไหม วางก่อนวางก่อนวางขวามือคือหลักหน่วย แล้วก็มาวางเลข2กับ2กาบที่หลักสิบ ทำไมพี่ไปแปลเป็น62ล่ะทำไมไม่แปล26ล่ะ นั่นเห็นไหมคือคำสั่งของท่านในจิตในญาณของท่านคือจะให้เราแปลอย่างนี้มันต้องแปลอย่างนี้ ถ้าไปแปล26ก็ผิดไปแปล62ทีนี้พ่อจ๋าไม่ตู้ต้องปริงพูดภาษาเขมรเนี่ยขอสามตัวตรงๆประมาณนี้ ท่านเลยแกะอีก ท่านเลยแกะอีก8 กาบเอามารวมกับ2มันเป็น10ใช่ไหมทีนี้ แกะอีก8กาบมารวมกับ2เป็น10ตายห่าเลยกูความโลภของกูทีนี้เอา8กาบมารวมกับ2รวมกันกองเดียวเป็นเลข10 10กาบกูจะแปลยังไงกูจะแปลยังไงทีนี้กูจะแปลยังไง นึกขึ้นได้แป๊บเดียวแปลออกทันทีเลยพอเราแปลไม่ได้ท่านจะส่งทันทีเลย แปลได้ทันทีเมื่อ10กาบศูนย์ไม่มีค่าตัดแม่งเอาไปเอาหนึ่งเดียวอย่างนี้ดูที่น่ะ162แทนที่จะเป็น126แทนที่จะเป็น126นะ ต้องเป็น126นะเพราะ10กาบนี่เอาไว้ครั้งสุดท้ายหลักร้อยใช่ไหม แต่ถ้าเขียนหวยนี่ต้องเขียนหลักร้อยก่อนใช่ไหมมักจะหลักสิบหลักหน่วยใช่ไหม นั่นแหละคือพ่อสวงคือปาฏิหาริย์พ่อจะให้ลูกแปลยังไงพ่อต้องส่งมา พ่อต้องส่งให้ลูกรู้หมดทุกอย่างทุกสิ่งไม่มีการกลับไม่มีการผิดอย่างนี้ พอทีนี้ มันอยู่พ่อปันให้ท่านให้ต้นงวดนะ ให้แต่ต้นงวดเลย162นี่ อ้าวพอกลาง พอกลางงวดไปตามอีกนู่นไปอำเภอปางกู่กลางคืนไปกับเพื่อน3 คนทีนี้ผู้ชายมันขับรถเนาะเจ้าของอู่ซ่อมรถนี่ชวนมันไปถึงเสร็จแล้วก็ ไปกัน3 คนกลางคืน ไปตามบ้าน นู่นอ่ะอำเภอปางกู่ คนก็เต็มเฝ้าอยู่กลางคืนอ่ะเสร็จแล้วท่านก็หนีคนลงรถแล้วก็ไปตึงไปพ่อจะไปไหนเราตาม คิดดูที่คุณอู๋ลองคิดดูว่า
ครับ
อยู่ทุ่งนามืดน่ะ ระหว่างมืดมืดน่ะมีไฟ รถตามกันแค่2 คัน
อืม
มันจะหนีไปไหนพ้นใช่ไหมไปไหนต้องตามกันได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
เพราะมันทุ่งนามันมีไฟแค่2 คันแค่นั้นเอง
อืม
รู้ไหมว่าท่านไม่ให้พี่ตามท่านปิด รถท่านไม่เห็นเลยหา
อ้าว
คืนก็ไม่เห็นจะไปหาตรงไหนล่ะขับรถตามตูดกันอยู่แท้ๆไฟก็ไม่มีของท่านก็ไม่เห็นไฟเราก็ไม่มองหาท่านก็ไม่เห็น ร้องไห้กันหาก็ไม่เจอทุ่งนาจะไปตรงไหนล่ะทีนี้
อืม อ้าว
คิดดูนี่แหละคือปาฏิหาริย์พอทุกอย่างจะต้องการทำแบบไหน ไม่ให้มึงตามกูให้มึงแล้วมึงมาตามทำไมนั่น
อืม อืม
162ให้มาแล้วต้นงวดแล้วยังมาตามเอาหวยอีกนั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหม
อืมอืม
ดูพ่อด้วยนะ ดูกลัวลูกเฟ
อืม
ทีนี้ก็กลับมาบ้านเนาะมีอาจารย์มาจากโคราชตั้งสัก9 ท่านมานั่งเต็มบ้านนี่ เราบอกเลยพ่อจ๋าพ่ออาจารย์ใหญ่อาจารย์พี่นี่แหละ
อืม
162ไม่ต้องกลับ ปล่อยเขานะปล่อยให้พวกอาจารย์ทีนี้ตั้งนี้ก็มีลูกศิษย์อยู่หาดใหญ่สงขลาปัตตานีก็โทรออกโทรกันอึกทึกคึกโคม เป็นบ้า
เออ
เป็นบ้าเล่น
แล้วไม่ต้องกลับจริงๆเหรอ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับถ้าออก126นะมองเขา เราโดนเหยียบน้ำเลยเพราะเขาเสียเยอะ เขาทุ่มกันโอ้ยถูกกันจนว่าได้ออกรถออกลาได้ทองได้ย้องกันอึกทึกรู้ไหมคนให้ไม่ถูกสักบาท เป็นผู้ให้และไม่ต้องเอาพ่อจะไม่ให้เอาพ่อจะไม่ให้ซื้อไม่ให้ถูก
แล้วหลวงปู่สวงเคยให้อะไรเจ๊ติ๋วมั่งล่ะข้าวของอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ให้เงินแล้วไม่เอาให้ทำไมนะท่านก็รู้แล้วให้เงินมาเต็มคันรถกันยังเอาไปคืนท่านหมดเลยเต็ม
สิ่งของอ่ะเป็นพวกสิ่งของอะไรพวก
ทีนี้ ไอ้
ฮะ
พระรุ่นแรกนั้นด้วยอยู่ขันเนี่ยพระยังมีท่านมีชีวิตอยู่รุ่นแรกเนี่ยเขาทำมาเขาสร้างโบสถ์เนี่ยอยู่อำเภอขุขันธ์นี่แหละท่านสร้างโบสถ์หลวงพ่อทินวัดหลวงบูร
อืม
กลางคืนมาเขาก็เอากล่องพระน่ะมาให้ท่านปลุกเสก
อืม อืม
พอท่านปลุกเสกเสร็จพี่นั่งอยู่ข้างล่างเนาะกระต๊อบ นาตาตรงนั่นเนี่ยนาในนิดนั่นเนี่ย
อืม อืม
นั่งอยู่ข้างล่างทั้งนั้นแหละพวกโยมกลางคืน พอท่านปลุกเสกเสร็จพรมน้ำปลุกเสกเอามืออะไรจมมนต์อะไรเสร็จ
อืม
ทั้งกล่องลองคิดดูกล่องนึงมันมีกี่ร้อยกี่พันองค์อ่ะลองคิดดูคุณลองคิดกัน
อืม อืม
โยนไม้พี่นี่ตักพี่นี่เต็มแตกเต็มตักเลย
อืม
<laughs> บอกกับชาวบ้านมาเก็บช่วยกันมาเอาช่วยกันแล้วก็ทุกคนมากวาดเอากัน
อืม
ได้มาไม่รู้กี่พันองค์ทีนี้เพราะพี่บวงสรวงทุกปีใช่ไหมต้องบวงสรวงให้ปู่ทุกปี
อืม อืม
ทุกปีบวงสรวงว่าบ้านมีกี่คนมี10ก็ให้10องค์มี5ก็ให้5องค์มี2ก็ให้2องค์แจกทุกปี11ปีแจกว่ามันเยอะไหม
อืม แล้วยังมีเหลืออีกเหรอ ยังไม่หมดเหรอ
จะมีอะไร11ปี มันหมดตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่ก็โหพูดมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
<laughs> อืม
คิดดูอ่ะลูกชายกับลูกสาว3 คนกลัวแม่แจกหมดเอาไปซุกแม่ไว้ในห้องพระเอาไปใส่ตลับไว้ไปเปิดเห็นยังเอามาแจกเขาเลยเห็นไหมื
อืม อืม อ ม
เขาวิ่งหากันองค์ละเป็นพันตอนนั้นอ่ะองค์ละพันองค์ละพันละพันเขาให้กัน ฉันเป็นคนที่ขายพระไม่ได้พระเลี่ยมทองยังต้องแจกเลยที่นี่เพราะว่ารับสัจจะกระบอกมาไปรับสัจจะถ้ำกระบอกมาขายพระไม่ได้ทรยศศาสนาไม่ได้ทรยศพ่อแม่ไม่ได้5
ใช่ เหรอ อืม ใช่ อืม
ข้อ ขายพระกินไม่ได้พระเลี่ยมทองเราแจกเพื่อนเป็นอึกทึกเมื่อต้นปียังแจกลูกศิษย์ไปองค์หนึ่งพระเลี่ยมทองแหวนเพชรอีกวงหนึ่ง
อืม อื
ให้เขา
ม
ที่นี้แจกแหวนเพชรไป2 วงแล้ว
อืม
แต่ลูกไอ้เล็กเนี่ยลูกไอ้เล็กก็ได้ไปวงหนึ่ง
เออ
ปีนี้
อืม
แจกพระเลี่ยมทองก็แหวนเพชรไป2 วงปีนี้
แล้วเจ๊ติ๋วจัดไหว้ครูเมื่อไหร่วันไหนเดือนอะไรอะ
วันที่5 มีนาของทุกปีมากันลูกศิษย์ลูกหา
ทุกปีฮะ ทุกปีคือ5 มีนาเลย
ทุกปี นั่นแหละก็ปีนี้ท่านให้มาเยอะไงถึงได้แจกเงินขอเงินมาแจกมาทานน่ะถึงได้เงินมาเยอะได้ถูกมาถูก39มา200,000
อืม
กว่าบาทก็เอามาแจกมาทำบุญหมดไอ้หนูมันมาไงไอ้หนูมันมาพอมันรู้ว่าเราจะแจกเงินพากันมามันบอกว่าทั้งเนื้อทั้งตัว2 คนยังไม่มีเงินค่ารถกลับเลยเราก็แจกใช่ไหมนะก็แจกนั่นแหละก็เลยบอกมึงจำได้ไหมหนูโตเต้โตเต้มึงอุ้มหลวงปู่มึงทำบาปกับหลวงปู่ก็บอกงี้เลย
อืม ยังชุดครองของหลวงปู่เนี่ยแล้วใครเป็นคนมาถวายเลย
อุ้ยได้พี่ได้มาเต็มเต็มเลยไม่ใช่ชุดคองหมายถึงว่ามาเลเซียเนี่ยเขามากันฮ่องกงมาเลเซียเขาซื้อ
อืมอืม
ชุดผ้าอย่างดีเลยนะ
อืม
ชุดครบบวชนะครบหมดทุกอย่างเลย
อืม
รู้ไหมท่านทำยังไง ท่านก็เอาผ้าเหลืองกลางออกทีนี้ท่านก็ห่อแล้วเอามาใส่สะพายหลัง
เออ อืม
บ่าให้พี่ท่านบอกเอาโต้ปะเตียท่านบอกให้กลับบ้าน
อืม
ก็เอากลับมาปฏิบัติอยู่3 ปี
อืม
ปีละ3 เดือนเข้าพรรษาปีละ3 เดือนพี่จะปฏิบัติธรรมกินใบไม้ด้วยนะกินถือศีลกินเจ
อืมอืม อืม
ทีนี้ก็ พ่อจ๋าไปขออนุญาตลูกขออนุญาตเอาถวายพระได้ไหมเป็นกองบวชมันครบหมดแล้วเนาะมีแต่ของดีๆ เต้ท่านไม่ให้
เหรอ
ท่านไม่ให้ บอกเต้ไม่ให้ใคร ลูกสาวมันเป็นคนขี้ชอบให้ใช่ไหมล่ะเมื่อพ่อไม่ให้ก็ขืน พระมาก็ให้พระสบงจีวรผ้าอาบน้ำอังส่งอังสะย่ามเยิ่มไอ้ตอนบงตะบะมีครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ของดีๆมันจะเป็นมรดกวะเนี่ยท่านให้ท่านหมายความว่าให้ลูกมาเป็นมรดกแต่ลูกคนนี้มันไม่ใช่ไม่เอา คือไม่เอา เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ทีนี้ก็เลยพระมาก็ให้พระองค์ไหนมาก็แบ่งให้คนนี้แบ่งให้คนนั้นแบ่งให้คนนั้นจน เมื่อพ.ศ. เท่าไหร่ไม่รู้เหลือผ้าสบงผืนเดียว
อืม
พระมาจากอำเภอขุนหาร พระองค์นี้เข้ามาเขาคล้ายๆกับว่าพ่อสวงไปลงเขาอะนะพระอายุ38
อืม
ปี เขาไปบวชอยู่ในภูเขาเรากานั่นแหละระหว่างที่พ่อละสังขารไปพ่อก็ไปเทรนเขา
อืม
ไปเทรนเขาจนเขาเก่งเลยเขาถึงออกมาเราก็ไม่รู้จักเขาหรอกลูกศิษย์เป็นไอ้ธนาคารกรุงไทยนี่ เขามาแม่แม่เขาก็บอกเป็นลูกศิษย์นะ แม่ พระองค์นี้พ่อสวงมาลงเขานะเขาถามหาแม่ติ้วแม่ติ้วขู่ขันน่ะแม่ติ้วขู่ขันน่ะ ไปไปไปมาชวนเราก็ไม่ไปเราก็ปฏิบัติอยู่บ้านปฏิบัติเราก็ไม่ไปมัน มาชวนมากๆเข้าก็เลยไปพอไปถึงขึ้นมานั่งตักเราพระหนุ่มๆนะเราไม่รู้จักสักหน่อยขึ้นมานั่งตัก
อ้าว เออ อ้าว
เอาข้าวหมากที่เราซื้อไปน่ะเอามาป้อนเราเหมือนพ่อที่มีชีวิตอยู่ก็ยังบอก
อืม
พระน่ะคนดูเต็มเลยเราก็อุ้ยจะทำไงล่ะพระหนุ่มๆขึ้นมานั่งตักเลยเอ๊ะ
อืม
ติ้วติ้วติ้วเรียกทีนี้พาวิ่งว่าวกลางคืนด้วยนะ
เหรอ
พ่อสวงมาจริงๆพ่อหนีไปไหนก็ไม่ได้ลูกสาวเดินหนีไปไหนก็ไม่ได้แต่ละวันถ้าไปหาน่ะ มีแต่เรามาป้อนเราว่าลูกบอกชาวบ้านเราว่าลูกสาวลูกสาวเขาก็บอกว่าลูกสาวเขารักมากเขาบอกงี้พระองค์นั้นน่ะ
อืม
แต่เขาก็ไม่รู้ตัวนะตอนเขาเป็นเนี่ยเขาทำไมจะไม่เชื่อเพราะว่าการกระทำทุกอย่างเลยเพิ่นชอบถอดเอาแว่นจากตาเราจนมีชีวิตอยู่เนาะ ไปใส่ตาตัวเองชอบถอดไอ้นาฬิกาถอดอะไรของเราไปใส่แขนทำเหมือนทุกอย่างที่เราไม่รู้จักกันสักหน่อยเลยคนอะไรไม่รู้จักกันสักหน่อยเป็นพระ
อืม อืม
ดังนี้แต่ท่านก็มานะมาบ้านเรามาก็มาเขียนมาวาดนี่เนี่ยวาดเหมือนพ่อสวงวาดนี่แหละ
อืม อืม
แล้วก็มานอนกิ้งนอนเกลือกอยู่ในห้องพระ ก็
อืม
มาถามเอาผ้าสบง
อืม
ผ้าสบงที่เหลือผืนเดียวน่ะนุ่งเอาเลยนุ่งเอาในห้องพระเลย
อืม
ทีนี้จากนั้นมาเขาก็มาตามอีกเนาะว่าพ่อถามหาพ่อถามหา ขึ้นรถกับท่านนะเนาะวันที่ครั้งสุดท้ายที่ท่านมาบ้านเรานี่นะโต้ลื่นๆโต้ลื่นๆขับรถแบบเร็วๆนั่งยองๆบนรถเหมือนพ่อนั่นแหละเหมือน
อืม
ขับรถต้องขับรถเร็วเป็นคนขับรถเร็วนะ180นะขับรถถ้าขับรถเบนซ์220ขับมาแล้วนี่เป็นคนเนี้ย
อุ้ย อุ้ย อืม
มันติดนิสัยเพราะพ่อเป็นคนอย่างนั้นสั่งลูกรถจอดจำเป็นร้อยคันก็ขับ นั่งอยู่คันเดียวคันที่เราขับไปให้ท่านเจิมท่านไม่เจิมนั่นแหละคันนั้นเนี่ย
อืม
ขับนั่งแต่คันนั้นแหละ แล้วนั่งก็ชอบเขียนนั่นเขียนนี่ใส่รถ ต้องชอบนั่นรถคันนั้นให้เขาไปแล้ว ให้เขาไปเขาร่ำเขารวยจนร้านซ่อมรถโอ้ยเขาได้รถคันนั้นไปเขามีโชคร่ำเขารวยก็จอดทิ้งไว้เฉยๆไง
อืม อืม
มันเก่าแล้วจอดทิ้งไว้เฉยๆเขาก็เอาไปร้านซ่อมรถเขาไปปัดดับประดาตกแต่งใหม่อุ้ยอย่างดีอย่างงามเลยเขาต้องการรถคันนั้นใครก็อยากได้รถพ่อสวง
อืม หลวงปู่สวงละสังขารเนี่ยหลวงปู่เคยมาฝันอะไรไหม
บ่อยๆเมื่อเร็วๆนี้ก็มาฝัน
เหรอ
ตีลังกาเอาหัวทิ่มลงหลุมขี้
เนาะ
<laughs> ทำทุกอย่างให้ดู มาบ่อยเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วก็มา หาลูก
อืม
ท่านไม่ไปไหนหรอกไม่ไปไหนท่านบอกแล้วถามท่านแล้ว
อืม อยากให้ร่างหรือว่าปู่คือให้คุ้มครองให้ทุกคนบนโลกใบนี้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะ ให้มันหมดไปสักที
ถามมาพ่อจ๋าพ่อทำไมไม่ไปสวรรค์พ่ออยู่ทำไม พ่อทำไมไม่ไปสวรรค์ไม่ไปเป็นห่วงลูกลูกยังสร้างอะไรยังไม่เสร็จพ่ออยากสร้างพญานาคสององค์ไง
อืม อืม
พูดเอาไว้อยากสร้างพญานาคสององค์ก่อนจะละสังขารไปชาตินี้อยากสร้างพญานาค
อืม
ก็ศรัทธาในพญานาค
เหรอ
อยากสร้าง
ที่ไหนสร้างจะสร้างไว้ที่ไหน
กระท่อมสูงกระท่อมสูงนั่นแหละ
อ๋อก็ทำสูง
ที่จะเอามาเนี่ย
เป็นความเชื่ออย่างแน่วแน่ของเจ๊ติ๋ว ว่าหลวงปู่ยังอยู่ และคอยดูแลพวกเราทุกคน ที่เลื่อมใสและศรัทธา แม้หลวงปู่จะละสังขารไปแล้ว20 กว่าปี แต่ทำไม เราขอปู่ ส่วนมากปู่จะให้ ในสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ บางท่านมักจะพูดว่า ทำไมใครขอหลวงปู่ให้ ทำไมตัวเรา ขอไม่รู้กี่หนแต่หลวงปู่ไม่ให้ นั่นอาจจะเป็นกรรมเก่าที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน ดังคำที่ว่า ถ้าขอได้ทุกคน โลกใบนี้คงจะไม่มีคนจน อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ